ไหนมั่งคะ วันที่ 6 วันที่ 7 นะคะ คงจะผ่านมาด้วยดีนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ <laughs> ดูนะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่ 8 มีนาคมนี้ ควรที่จะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง ก็มาดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตจับไพ่นะคะ มาดูตัวตนอันแรกนะคะ เป็นยังไงบ้างต้องระมัดระวังนะคะ เขาจะย้อนกลับมาให้เราคิดถึงอีกนะคะ นะ ก็อาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นโรคกระเพาะอาหาร หรือเป็นโรคไขมันโรคความดันหรือโรคอะไรสักอย่าง นะ ซึ่งมันอาจจะไม่รุนแรงหรอกนะคะ ไม่ต้องตกใจแต่ ให้ระมัดระวัง นะในเรื่องของสุขภาพนะอย่างนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของอารมณ์ ด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่า เลือดจะไปลมจะมา <laughs> คนวันอาทิตย์นะคะ บางท่านบางคนเนี่ย <laughs> สงสัยเป็นแบบป้าหมอนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ต้องระงับอารมณ์นิดนึงนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันที่ 8 นะคะ คืออะไรก็คือเขาบอกว่าปัญหาอุปสรรค ย่อมมีแล้ว เราก็จะให้แก้ไขไปวันต่อวันเลยนะคะ ด้วยความอดทนของเรา ด้วยความแข็งแกร่งของเราเห็นไหมคะ ด้วยความที่เรามีสติปัญญานะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกเรื่อง คนวันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่เนาะไม่น่าเป็นห่วงเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วเห็นไหม ลักษณะเดียวกันนะคะ คือแก้ไขได้ด้วยสติปัญญา แก้ไขได้ด้วยการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า นี่คือวันอาทิตย์ นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ นี่ไง หาเงินเก่งนะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ย แต่ว่า เงินก็ออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พยายามควบคุมรายจ่ายหน่อยนะคะ ควบคุมรายจ่ายหน่อย แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะมีปัญหาในวันที่ 8 นั้นเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของ เด็กๆนะคะ ลูกๆหลานๆนะ <laughs> บริวารของเรานะ ดูว่าจะไม่ได้ดั่งใจ นะ เพราะถ้าไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเราก็จะต้อง อดทนนะคะ แล้วก็ใช้ความรักความเมตตาโดยปกตินะคะ เพราะฉะนั้นได้ไปเทพแห่งเวทมนต์นั้นเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยก็หมอว่าเอาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านนะคะผ่าน ขออนุญาตจับไพ่ แทนคนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันที่ 8 เป็นยังไงมั่ง วันที่8นะคะขึ้นไพ่พระสังฆราชนะคะ ก็คือในลักษณะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปลงตกแล้วแหละ <laughs> ปลงตก <laughs> นะคะสมถะนะพระสังฆราชนะ <laughs> พอเพียงเป็นหัวหน้าเป็นการวางแผนเป็นผู้ที่จะให้การช่วยเหลือ บริวารนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายนะคะคิดว่าเอาอยู่นะเป็นผู้นำอย่างนี้นะคะ พระสังฆราช แล้วก็ สิ่งที่จะต้องระวัง ก็คือในเรื่องของ อุบัติเหตุ นะคะซึ่งอาจจะเล็กๆน้อยๆนะตกยางออกหน่อยในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการที่เราไม่ระมัดระวังตัวนะคะในวันที่8นะ อย่างนี้นะคะด้วยการที่ว่าเราทำงานหนักเกินไปอย่างนี้นะคะหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใน ไซต์งานในพื้นที่งานนะคะในสำนักงานของเราหรือเกิดจากการเดินทางเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าประมาทนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ สุดท้ายแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียวอะค่ะเพราะฉะนั้นในวันที่8ก็สำเร็จเหมือนเดิมนะคะเดือดซันนะคะ พบทางแสงสว่างนะคะแล้วก็ได้คำตอบในเรื่องดีๆนะคะที่รอคอยอยู่ นะคะรวมถึงว่ามีความรู้สึกว่าจะได้เงินเข้ามาเนาะไม่รู้มาทางไหน นะคะ จากการงานหรือจากการที่ได้ ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าเปอร์เซ็นต์ได้ค่านายหน้านะคะอย่างนี้นะได้จากการขายสินค้า ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะอย่างนี้ ดีจังนะวันจันทร์นี้ดีจังเลยนะคะ ในวันที่8คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ผลวันจันทร์ต่อไปวันอังคารจ้า ดูเนาะ วันอังคารเป็นยังไงมั่งคะ รอดเนาะ ต้องรอดนะคะต้องรอด จับไพ่ นะคะ จำนวน3ใบเหมือนเดิมจ้ะ ลดความวิตกกังวลนะคะ คนที่เกิดวันอังคารลดความวิตกกังวลหน่อยนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ เรื่องค้างอยู่เมื่อ วันที่6ที่7หรือยังไงเนี่ย นะมีความรู้สึกว่า กังวลไปหมดทุกเรื่องเลยอย่างเงี้ยกังวลแน่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คือคนที่เกิดวันอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา หยุดวิตกกังวลนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปในวันที่8นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเห็นไหมสำเร็จนะคะสำเร็จด้วยการที่เรา เป็นคนที่มีสตินะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีสติแล้วก็วางแผนรอบคอบนะคะวางแผนงานเอาไว้ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เราจะแก้แบบไหน เกิดปัญหาแบบนี้เราจะแก้แบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ติดต่อประสานงานอะไรนะคะในวันที่ 8 นั้น ผู้ที่เกิดวันอังคารจะสำเร็จเป็นอย่างดีจ้ะนะในตัวนี้นะคะ รวมถึงว่าวันที่ 8 นั้นเนี่ยมีลางสังหรณ์ที่แม่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาลางสังหรณ์ที่เรามี อยู่นั้นไม่ว่าจะเกิดจากการฝันหรือเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่า มันน่าจะดีนะโอเคเตรียมรับ ถ้าเราบอกว่ามัน ไม่ค่อยจะโอเคเราก็คิด บวกไปเลยว่ามันจะต้องผ่าน มันคงไม่เกิดแบบนั้นนะคะอย่างนี้นะ คนวันอังคาร สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการที่ เนื่องจากว่า เรามีความวิตกกังวลไปนะคะ มันอาจจะส่งผลให้เกิดตัวนี้ขึ้นมา เนี่ยถ้าจะทำนายไปเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการมีปากมีเสียง นะคะการขัดแย้งกันนะคะในที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านในครอบครัวของเรา หรือว่าเพื่อนบ้านข้างเคียง แล้วรวมถึงอุบัติเหตุด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆนะเกิดขึ้นที่บ้านนะคะแบบนี้นะหกล้มหกลุกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวัง2เรื่องนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารป้าหมอเป็นห่วงแต่ไม่เป็นอะไรหนักนะคะนะ แต่ก็อย่าประมาทนะในตรงนี้ ต่อไป คนที่เกิดวันพุธเป็นยังไง นะคะ เอาสั้นๆกันนะคะคลิป คนที่เกิดวันพุธเป็นยังไงมั่งขอให้ออกมาแม่นยำนะคะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันนะจ๊ะ ครูอาจารย์ นะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่นะคะ ไหวพริบปฏิภาณดีนะคะตัวนี้เนาะ แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะเป็นคนเก่งนะคะพูดเก่งเจรจาเก่ง นะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเห็นไหมคะ แล้วก็ในวันพุธผู้ที่เกิดวันพุธนั้นเนี่ย รู้สึกว่าจะมีในลักษณะของ เรื่องของสุขภาพนะช่องท้องนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายก็เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะต้องระมัดระวังนะคะในวันที่8นะอาจจะกำเริบขึ้นได้นะคะ ต่อไปก็คือ ก็ในวันที่ 8 นั้นเนี่ยผู้ที่เกิดวันพุธน่ะ จะได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้านะคะหัวหน้างานนะผู้ที่มีอำนาจนะในหน่วยงานราชการนะคะเราไปติดต่องานอะไรเนี่ยก็จะผ่านด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นห่วงนะคะแก้ไขได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเราช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีค่ะคนที่เกิดวันพุธ ต่อไปสรุปนะคะ ไม่สบายจริงๆด้วยนะคะ ขอให้ ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นในวันที่ 8 นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปหาหมอนะคะตรวจสุขภาพสักครั้งหนึ่งเนาะถ้าเป็นแบบนี้ มีความรู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยจะโอเคนะคะ แล้วก็ปวดหัวปวดไมเกรนอย่างนี้เกิดขึ้นนะเป็นโรคประจำตัวนะคะหรืออย่างใดอย่างหนึ่งที่เราเคยเป็นแล้วกลับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดวันพุธถึงเวลาที่ต้องดูแลตัวเองแล้วนะคะ ในวันที่ 8 นี้คิดว่าในเรื่องของการงานนั้นเนี่ยคงจะลื่นไหลคงจะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรส่วนเรื่องสุขภาพ ก็ควรที่จะต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ป้องกันเอาไว้นะไม่ให้มันหนักนะ จะมีเรื่องอะไร ควรที่จะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะมาดูกันค่ะ วันที่ 8 นะคะมีอำนาจสั่งการ นะคะเห็นไหม มีอำนาจสั่งการนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า ผู้ที่ร่วมงานของเราไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเรา นะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะก็จะเชื่อฟังคำสั่งของเราเป็นอย่างดีแต่ว่าในไพ่จักรพรรดินั้นเนี่ย ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ให้พยายามลดโทนเสียงลงมาหน่อยนะคะอย่าเสียงดังนะเดี๋ยว บริวารของเราจะตกอกตกใจนะคะ <laughs> นะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสียงดังไปนิดหนึ่งนะอย่างเงี้ยจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า วันที่ 8 นั้นเนี่ยก็คงจะเอาอยู่นะคะ งานลื่นไหลบริวารให้การสนับสนุนอย่างดีมีอำนาจสั่งการแล้วก็เป็นไปตามที่เราสั่งนั่นเองค่ะ นะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องของ บริวารจริงๆด้วยนะคะบริวารนะ ที่เป็นลูกน้องเราเป็นลูกของเรา หรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่อายุน้อยกว่าเนี่ย ก็จะ สร้างความเดือดร้อนให้หน่อยนึงนะ ไม่โอเคกับเราเท่าไหร่ก็ดื้อดึงหน่อยนึงอะไรประมาณนี้แล้วก็เรื่องของคนรัก นะคะอย่างนี้คนรักของเราไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแหละ นะคะก็ให้ใช้การไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะอย่าเป็นคนที่ระแวงขี้หึงขี้หวงนะคะอะไรอย่างนี้นะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหานะ มีปัญหาขึ้นมานะคะในวันที่8นะเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะคะและก็บริวารของเราค่ะ ให้ระมัดระวังนะ สุดท้ายแล้วก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเด็กๆเรื่องคนรักนะคะ แต่คิดว่า ถ้าเราใช้ความเมตตาปราณีแล้วก็ให้ความรัก แล้วก็ให้ความไว้วางใจกันนะคะ นะคนที่เกิดวันพฤหัส คงจะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของ ญาติสนิทมิตรสหายบริวารและคนรักนั่นเองค่ะหรือคนในครอบครัวนะคะลูกหลานเรา นะเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะวันพุธ วันพฤหัสนี้นะคะของคนวัน เกิดเป็นไงมั่ง วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็โอเคนะคะวันศุกร์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาไพ่ตัวตนตรงนะคะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาอุปสรรคให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ บริวารนะช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะในบางครั้งเนี่ยคนวันศุกร์ก็ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยที่จะ ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะมีแต่การวางแผนสั่งการให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนี่คือคนวันศุกร์นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเอาอยู่เนาะ แล้วก็เห็นไหมคะวางแผน โครงการ โปรเจกต์แล้วก็ให้เขาทำให้ลูกน้องทำ ให้กับทีมงานทำมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง คิดว่าเอาอยู่และน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะในวันที่8นี้ นะคะวันศุกร์ อันนี้ก็ คิดว่าถ้าจำได้นะคะคนวันศุกร์ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพรู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันส่ออาการขึ้นมาเนี่ยก็ให้เราไปหาหมอ ตรวจซะนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะคะค่อนข้างที่จะตึงเครียดก็คงจะเป็นเพราะว่าวันศุกร์วันสุดท้ายแล้วเนาะ ทำงานมาหนักทั้งสัปดาห์เนี่ย ก็แสดงว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้แล้วค่ะ ตรงส่วนของลำคอขึ้นไปตรงส่วนหัว นะตึงเครียดพักผ่อนนะ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะสุดท้าย ของคนเกิดวันเสาร์นะคะสุดท้ายแล้วสัปดาห์ นี้นะคะในวันศุกร์นะคะเป็นยังไงมั่ง คนที่เกิดวันเสาร์ ดูนะคะ ขอกำลังใจนะคะผู้ที่เข้ามาติดตามพระหมอ นะคะขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพระหมอด้วยนะคะเป็นกำลังใจหน่อย นะคะ รู้สึกว่าพระหมอก็ไม่ค่อยจะโอเคนะคะในคลิปนี้คือ ไม่ค่อยจะสบายนะคะปวดหัวปวดไมเกรนขึ้นสมองขึ้นหัวเลยนะคะอากาศร้อนด้วยอ่ะมาดูของคนวันเสาร์กันค่ะ ของคนวันเสาร์นี่เป็นยังไงนะคะในวันที่8นี้ ในวันที่8นี้นะคะของคนวันเสาร์ ของคนวันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่าเรา รู้สึกว่า จะ หน่อยๆกับคนที่รัก นะคะคนรักอยู่ นะมีการ ระแวงหรือมีการขัดอกขัดใจกันนะคะมีการ มันก็เป็นธรรมดานะแต่ว่าก็ ให้อภัยให้ความรักต่อกันนะคะพยายามประคับประคอง นะคะพยายามเคลียร์ความเข้าใจกันถ้าสมมุติว่ามีปัญหา กันนะคะในเรื่องนี้ แล้วก็ในลักษณะของอารมณ์ ในวันที่8นั้นเนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะปกตินะสำหรับคนวันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเนี่ยก็ ไปหาที่นั่งสงบสงบนะคะนั่ง นิ่งๆสัก5 ถึง 10 นาทีอย่างนี้ ค่อยดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันอารมณ์มันเหวี่ยงเวียงยังไงไม่ทราบนะคะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ก็ ให้พยายามหน่อยนะคะเย็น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 นะ ต่อไป เห็นไหมก็บอกว่าให้พึ่งพระธรรมแล้วนะคะเห็นไหมมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ให้ใช้ ความสงบ สยบความเคลื่อนไหวนะคะคนวันเสาร์ <laughs> มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็นิ่งๆไว้ก่อนนะคะอย่างนี้นะใช้หลักธรรมะเนี่ยเข้ามา ธรรมะชนะอธรรมนะคนวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะในไพ่ตัวนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็คงจะเป็นการเดินทางนะคะ เดินทางอาจจะกลับบ้านนะคะอาจจะเป็นสุดสัปดาห์แล้วกลับบ้านเดินทางไกลหน่อยนะแต่ว่าตัวนี้นะ ไม่แน่ใจ นะคะไม่แน่ใจว่าจะไป ต่างจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัดหรือไปกลับบ้านนะคะถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะอย่างนี้นะ แล้วก็คิดว่าน่าจะ เดินทางไกลแล้วได้พักผ่อนด้วยนะคะแล้วก็ทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ คิดว่าวันที่8มีนาคมนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์คงจะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรรวมถึงวันอื่นๆนะคะ คิดว่าไม่น่าจะเป็นห่วงนะคะ ขอให้รอดนะคะ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข ขอให้ใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันอย่างมีความสุขนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ